今こそ Hello Hello 音をせよ目の前の Wonderland。
โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมแอดมาร์ วี จี ซี ครับเนาะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำ decklist สุดพิเศษเลยนะครับ ของ deck นารุคามิสายเวอร์มิเลียนครับ คือเอ่อปกติเราเราจะพยายามทำ decklist ให้ไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมผมก็พยายามผมก็ไปศึกษามานะครับเอ่อเวอร์มิเลียนที่เป็นบล็อกปัจจุบันเนี่ยนะครับ ปัจจุบันไม่มีใครทำเลย ในช่วงภาค G ก็แทบฝรั่งก็แทบจะไม่มีทำเลยนะครับ ก็เลยอยากมาทำบ้างเนาะก็เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มที่ G Zone ครับ จะใส่ไคเซอร์ Warning ครับสองใบ skill นะครับก็คือ G b สองครับ Counter Blast หนึ่งหงายตัวเองได้เทคครับ เมื่อตีจะตีแถวหน้าทั้งหมด แล้วก็เมื่อ hit ครับ เลือก unit สองใบบวกห้าพัน มันจะเป็น combo ที่เราเรียกว่าเราจะถ้าเขามี สองข้างเนี่ย เราสามารถตีข้างหนึ่งประมาณเกือบ สามหมื่น ได้เลย อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น G b แปด ครับ หนึ่งใบ เอามาใช้ late game late game จริงๆ ซึ่งเอามาใช้จริงๆเนี่ย ถ้าถึงตอนนั้นน่ะเราก็คงไม่มีอะไรเล่นแล้วแหละเราถึงจะลงตัวนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเล่นต้นเกมครับ deck นี้หลังเกมเราจะเราจะนั่งโง่เลยนะฮะ ต่อไปเป็น Conquest ครับสี่ใบ อ่ะ skill G เบรกแปดก่อนเมื่อลง van นะ retire rear guard ของ fighter ทุกคนนะครับ จากนั้นต่อจำนวนใบ soul ของ fighter ทุกคน หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้จะบวก unit ทั้งหมดจะบวก สองพัน ส่วน Conquest นะครับก็คือ Active นะครับ ช่อง van ครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn หงายตัวเองครับ retire rear guard คู่แข่งแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ จากนั้นเอ่อ unit แถวหน้าของเรานะครับจะบวก ห้าพัน ตามจำนวนช่องว่างของแถวหน้าคู่แข่ง ต่อไปก็จะเป็น V Buster ครับสองใบ เอามาเป็นตัวเปิด ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่า deck เนี้ยผมบอกเลยว่าเราต้องเปิด stride เราต้องเราต้องลง Conquest อะนะครับ ยังไงเราต้องปาจิกะอ่ะ ต่อไปจะเป็น Vortex ครับ อ่ะ Vortex ทำอะไรได้ คือจริงๆอ่ะสองใบเนี้ยผมคงไม่ต้องบอกทีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นสายหลักก็เนี่ย soul blast หนึ่งหงายตัวเอง drop หนึ่งสนามหนึ่งหงายตัวเองได้ text ยิง rear guard ไปหนึ่งใบ drop สองแล้วก็ G guard ครับใส่เป็นพรมสองครับ G guard หงาย G หนึ่งครับเอ้ยสองใบแล้วก็คนนี้เอามาบวกชิวหมื่นเฉยๆครับ แต่ใครจะเอา play safe ก็ใส่พรมสามเลยก็ได้นะครับ แต่คนเนี้ยเผื่อไว้ครับ เพราะว่าถ้าเราได้ลง V Buster อะไรเงี้ยเราก็ได้ใบสองใบแล้ว เราต้องการแค่สามจะใส่เป็นอ่าในตำแหน่งของใบนี้ครับ สามารถใส่เป็น เอฟ ซี ศูนย์สาม ได้นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเกรดสามนะ ก็จะเป็นคิมสันครับสี่ใบ เราใช้เป็นตัวยืนหลักนะครับ skill ครับก็คือ Legion คู่กับ Vermilion นะครับ จากนั้น Active ช่อง van หนึ่งครั้งหนึ่ง turn Limit Break ครับความสามารถ Active ของ Legion Mate นะครับ จะเป็น cost จะเป็นศูนย์ทันทีเอ่อก็คือพูดง่ายๆครับ ความสามารถตีแถวหน้าของ Vermilion เราสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สเลย แล้วก็อีกเทคคือ Active Soul Blast หนึ่ง ถ้า เรามี unit ในแถวตั้งเดียวกันนะครับ soul blast หนึ่งบวกสองพัน ได้ ต่อไปก็จะเป็นเวอร์มิเลียนครับร่างแรก สาม ใบครับทำไมใส่ สาม เพราะเราไม่จำเป็น เพราะเราไม่อยากยืนตัวนี้ครับเป็นง่ายๆครับ เราไม่ได้อยากยืนตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ยืนตัวนี้แปลว่ามันต้องเป็นสถานการณ์ที่แย่มากนะครับ ผมพยายามลดเพื่อไม่ให้มันขึ้นมือง่ายแล้ว เราจะเอามา Legion เท่านั้น แล้วก็เป็นเดอะบัตครับ แล้วแต่คนจะใส่นะ แต่คือเดอะบัตอันนี้ผมใส่มายืน cross ride เฉยๆ เวลาเจอพวกตีตีที่ตีสิบเอ็ด สิบสอง อย่างเงี้ย เอามายืน สิบสาม ขู่ไว้ก่อน จริงๆ ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนไปใส่เวอร์มิเลียนร่างแรก หรือว่าไปใส่เป็นเอ่อใส่เป็นฐานแวนควิชเชอร์ก็ได้ครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเกรดสองครับ จะใส่เป็น Dusty Plasma Dragon skill คือ van เป็นไคเซอร์ตี สิบสอง ครับอ่าแล้วก็จะเป็นชาทูล่าครับ สี่ใบ skill ก็จะตี rear ไม่ได้ครับ จากนั้นเอ่อใน turn นะฮะจะบวก สามพัน แล้วได้เทคครับ เมื่อตี van สำเร็จนะครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบแล้วเราก็เลือกใบ drop เขาหนึ่งใบครับ ต่อไปก็จะเป็น Stormbringer Dragon skill ก็คือ auto ช่อง van rear ครับ เมื่อตี hit van นะครับ counter blast หนึ่งเปิด ห้าหาสามนะครับ ที่เหลือเข้ากองละสับนั่นเองอ่าตรงนี้ตำแหน่งตัวนี้นะครับ มันคนนี้จะเป็น เพราะฉะนั้นคนนี้จะหาค่อนข้างยากหน่อย สามารถไปใส่เป็นรับ boost ได้ใช้ได้เปลี่ยนไปใส่รับ boost ได้ แต่ผมถ้ามีใส่ดีกว่า เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีครับ แล้วก็เป็นอ่าบอลเลอร์จิตวิญญาณครับโคตินคนนี้เทคบอกว่าถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีแถวหน้าครับ ตี สิบสอง on van rear เลย สาเหตุที่ใส่เกรดสองเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องแห่เขาก่อน เราต้องแห่เขาก่อน เราเราแห่ยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบาย ต่อไปเป็นที่เกรดหนึ่งครับ พี จี เอ้ยหมายถึงทิ้งไตครับใส่ สอง รู้เทคกันอยู่แล้ว แล้วก็จะมีคาโฮเลอร์ดักกอน skill คนนี้คือเมื่อ van ตี hit เลือก unit หนึ่งใบตัวนั้นกับตัวนี้จะบวก สองพัน ครับ เอามา combo กับเอ่อคิม Warning ได้ เอามา combo กับ Warning หรือ combo กับอ่า Legion ต่อไปเป็น Rising Phoenix ครับ skill ครับเมื่อลง rear soul blast สองจั่วหนึ่งตัวเนี้ยมันเคยเป็นตำแหน่งที่ใส่ทุกสาย แต่ว่าเชื่อผมนะทิ้งเนี้ยใช้รอบเดียวหรืออาจจะไม่ใช้เลย เอาไปเปลี่ยนเป็นทิ้งไตก็ได้ มันไม่ค่อยได้ใช้หรอก แล้วก็จะเป็นคนนี้ อ่ะ หลายคนงงทำไมใส่สี่ใบนี้แม่งเบลเลอร์นี่ว่าแต่อ่ะคนนี้ครับ มันบอกว่าถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีแถวหน้าบวก สามพัน ไป combo กับ Conquest ได้ combo กับ Warning ได้ combo กับ Legion ได้ เพราะเราจะตีแถวหน้าเขาทั้งหมด ส่วนคนนี้ครับ เอาไว้ combo กับ Legion เมื่อ rear guard คู่แข่งตัว drop zone van เป็น Legion บวก สามพัน นะครับ เอามาสมมุติว่าเรา Legion เงี้ยแล้วเราไม่มีคาโฮคาโฮเดอร์เนี่ย เราใช้คนนี้แทนตก drop บวก สามพัน เลย ก็ถ้าตก สอง ใบแถวหน้าก็บวก หกพัน เพราะคนนี้ไม่ได้บอกว่าต้องตกจากความสามารถนะครับ คนนี้บอกตกจากตกลง drop zone เลย แล้วก็ พี จี ครับใช้เป็น พี จี ไงแดม เพราะว่า deck นี้คือมันก็ไม่มี พี จี อื่นที่ดีกว่านี้สำหรับ deck นี้แล้วนะเออ พี จี Thunder Strike ใช้ได้ไหมไม่ค่อยได้ใช้หรอก ถ้าคุณคิดว่าคุณทำถึงคุณก็ใส่ไป ต่อไปครับเป็นเกรดศูนย์แล้วนะครับ เร็วมาก ตัวเริ่มก็จะใช้เป็นคนนี้ครับ Lizard Soldier ไซชิน คนนี้ครับเทคบอกว่าเป็นเทคแรกเป็น Forerunner ครับเทคสองครับ เมื่อ boost boost ให้ van hit นะครับ counter blast หนึ่งเอาเข้า soul retire เกรดศูนย์ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบเอามากดดันยิงตัวเริ่มเขา แล้วก็เป็นคีหมื่นครับสี่ใบนะฮะ แล้วก็จะเป็นคีอีกครับ ก็จะเป็น สามารถใส่ได้ทั้งคิจินแล้วก็คิอิเลเซอร์บล็อกสิบสองครับใส่ได้หมดเลยผมจะใส่เป็นคีนี้แล้วก็จะเป็น draw trigger ครับใส่เป็น draw อะไรก็ได้นะครับในที่นี้ผมใส่เป็น draw ตำนานมากชอบผมชอบผมชอบ draw trigger ใบนี้มากแล้วก็เป็น heal หงาย dam สองกับ heal หมื่นสองครับใส่ประมาณนี้นะครับใส่เป็น heal หมื่นสี่ใบเลยก็ได้นะครับแต่โชคดีที่ผมเหลือ heal หงาย dam พอดีนะครับก็เลยมาใส่ deck นี้แล้วเราไปดูวิธีเล่นกันเลยครับผมสำหรับสำหรับวิธีเล่นนะครับก็จะมีตัวเริ่มงี้ใช่ไหมจากนั้นเราก็อ่ะผมแบ่งเกรดศูนย์ออกมาก่อนเกรดหนึ่งครับส่วนใหญ่เราจะได้ ride เป็นคนนี้ ride ถอยหลัง van เท่านั้นครับเกรดสอง ride อะไรก็ได้ครับพยายาม ride ไม่คนนี้ก็คนนี้ ride เป็นอะไรก็ได้ครับขอห้าม ride ชาทูล่าก็พอ ride ตัวนี้คือใน turn เขาอะ เราจะได้หนึ่ง dam จากนั้นครับชาทูล่าสองใบครับเราต้องแห่เขาก่อนนะครับเพราะว่า G Zone เรานะครับมันไม่แรงเลยไม่มีความแรงเลยนะครับเราต้องตีเขาแบบนี้เราจะถ้าเรามีสอง dam เนี่ยสวยมากมันมีสอง dam สวยมากอ่ะเราก็ตี hit text ครับตัวเริ่มเข้า soul ยิงตัวเริ่มจากนั้นคนนี้เปิดสะปลดห้าหาสามสมมุติเข้าแล้วก็ counter blast นะถ้าเขาไม่อยากให้เราตื้อทุก turn เขาก็ต้องปล่อยครับแล้วก็ชาทูล่าตีครับอันนี้แล้วแต่จะฮิตถ้า deck ที่เจอนะครับเป็น deck ที่เน้น G G หลาเลยอะนะถ้าเป็นอ่ะมีสาม dam มาถ้า deck ที่เจอเป็นเป็น deck ที่แบบแม่งต้องเล่น G อะนะครับกักเข้าไปครับ turn หนึ่ง turn ถึงสอง turn เราต้องกักเขานะครับเราต้องทำเราต้องเราต้องบุกเขาแบบตีตีตีอย่างเงี้ยทุก turn นะครับประมาณ สองสาม turn เพราะว่าเนี่ยตีสิบเอ็ดเราหาตัว boost มาสักตัวหนึ่งก็ได้หรืออันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมปล่อยตัวเริ่มสักทีเนี่ยเราก็กักจนกว่าเขาจะยอมนะครับหรือจนกว่าจะไม่มีตัวเริ่มให้เราแต่ถ้าเกิดสมมุติอาได้แล้วเราก็ ride ครับเป็นคิมสันถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเราไม่ได้กักเขาอะถ้าเป็นไปได้เราพยายามปา G guard ไปก่อนเพราะว่าตัว stride แรกเนี่ยเราไม่มีตัว stride ดีๆมันจะไม่มี combo อะไรเลย stride ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปา G guard ให้เราลง V Buster ครับแต่ถ้าเราปาไปแล้วให้ลง Conquest หรือถ้าเขามีแถวหน้าเยอะเราลง Warning เลยงั้นเราไปสู่ combo ขายฝันครับในเรื่อง combo ขายฝันนะครับก็จะมีโควินนะครับหรือไม่ก็ชาทูล่าหรือไม่ก็คนนี้นะครับประมาณตีสิบสองเนาะในตำแหน่งนี้ได้ทั้งหมดได้ทั้งหมดส่วนแถวหลังนะครับไม่คนนี้ก็คือได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับสมมุติว่าเป็น combo ขายฝันจริงๆเลยอะก็จะเป็นแนวนี้เรา stride ครับแล้วเราค่อยจัดบอร์ดก็ได้ลงเป็น warning จากนั้น counter blast หนึ่งครับหงาย warning ให้เรียบร้อยจากนั้นก็เอา van เปิดครับถ้าได้ trigger นะครับโยนให้ข้างทั้งหมดยกเป็นคีถ้าเขาปล่อย van นะครับถ้าเขาปล่อย van เนี่ยสวยมากถ้าเขาปล่อย van เนี่ยเราเราคงรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราได้คีได้อะไรเราควรเราควรจะส่งให้ใครนะครับอ่ะสมมุติว่าฮิตสามใบนะครับ text van เนี่ยจิ้มจิ้มสามใบอ่าจิ้มสองใบบวกห้าพันใช่ไหมมันมีสามครั้งเราฮิตสามครั้งจิ้มสามครั้งครับห้าพันครับ ครั้งที่หนึ่ง ห้าพันครั้งที่สองครับ แล้วก็ห้าพันครั้งที่สามจากนั้นเทคสามใบนี้เกิดต่อครับเมื่อ van hit เลือก unit หนึ่งใบตัวนั้นกับตัวนี้จะบวก สองพัน ก็จะเกิดสามรอบสามใบครับเอาคนนี้ก่อนจิ้มแถวด้วยกันบวก สองพัน สองพัน เกิดสามรอบนะครับก็ สองพัน ครับ สองพัน เกิดอีกรอบหนึ่ง สองพัน สองพัน แถวนี้เกิดต่อครับบวกเรื่อยๆครับพอมันมาเป็นตัวนี้เราเลือกแถวไหนก็ได้ครับนะ ก็สมมติผมเลือกแถวนี้บวก หกพัน ตัวนี้ก็บวก หกพัน ครับตัวนี้ไร้ประโยชน์ละเรามาบวกพลังเอา wave แรกก่อนอันนี้ก็จะตีสิบสองนะครับสิบสอง สิบเก้า ยี่สิบห้า สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นส่วนนี้ก็ ห้าหมื่นหนึ่ง เป็นไงบ้างครับแรงมากนะ อันนี้คือในสถานการณ์ที่ฮิตสามใบนะครับ ถ้าฮิตสองใบเป็นเรื่องปกติจะฮิตสองใบนะครับ ก็จะจิ้มสองใบใช่ไหม ห้าพัน ห้าพันครับ ห้าพัน ห้าพัน ตอนนั้นก็ สี่พัน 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 ถึงนี้โยน สี่พัน สี่พัน นะ ก็จะตี สิบสอง เก้า ยี่สิบสาม สามหมื่นสาม สี่หมื่นหนึ่ง คันนี้ สี่หมื่น ครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับเวอร์มิเลียนนะครับ ก็หมดแล้วสำหรับวิธีเล่นด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม